สวัสดีทุกท่านนะฮะ ดอกทีวีดูดวงรายสัปดาห์วันนี้ก็ เช่นเคยเป็นไพ่แบบ มินิ อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้เป็นแบงค์พาราด็อก ให้ดูรวยเฉยๆไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับการดูดวงอะไรอ๋อเกี่ยวก็ได้ เหมือนให้แบบทุกท่านร่ำรวยปีใหม่นะฮะใกล้ปีใหม่แล้วขอให้ ร่ำรวยเงินทองกับทุกคน ซึ่งอันนี้ก็ วางไว้ข้างๆเป็นพ็อปเงินรวยเฉย สัปดาห์นี้วันนี้วันพฤหัส นะฮะก็ ดูเผื่อไปเลยแล้วกัน เริ่มวันพฤหัสแล้วกันดูวันไหนบันทึกเทปวันไหนก็ดูวันนั้น ไปอย่างรวดเร็วขี้เกียจ ฟังเมาส์นานหนึ่งถ้วยฮะ ให้กล้องดู พฤหัสหนึ่งถ้วยก็ ดีฮะ ความรักความสัมพันธ์ connection พูดคุยกับผู้คนบุคคลคนรักคนที่มองมอง ถ้ามีโปรเจกต์อะไรที่เริ่มต้นใหม่นับหนึ่งจะดี หรือใครมองมองใครเออเพิ่งเป็นเริ่มคุยคุยกันเริ่ม มีปฏิสัมพันธ์ความรักกันก็ดีฮะใครเริ่มรักครั้งใหม่ หรือว่าใครเริ่มงานใหม่ต้องคุยกับดีลกับผู้คนดีครับ แล้วก็ ถ้า ใครยังเป็นงานเก่าคนรักเก่าเพื่อนเก่าไม่เป็นไรฮะขอให้รู้สึกสดใหม่เฟรชชี่กับมัน แล้วมันจะ work นะฮะ ดีฮะแล้วใครเริ่มอะไรใหม่ๆติดต่อลูกค้าพูดคุยผู้คนนู่นนี่นั่นดีหมดความรักดี วันศุกร์นะ หยิบสักใบ วันศุกร์นี่หก หกไม้ไหมเอ้ยเจ็ดเดี๋ยว เจ็ดไม้ใบนี้ไม่ค่อยออกเท่าไหร่นานๆออกที ไม้เป็นเรื่องการงานฮะหน้าที่ความรับผิดชอบการเรียนฮะท่านที่เกิดวันศุกร์นะฮะ ดี ดีตรงที่งานเดินหน้านะฮะงานเยอะมีงานที่ทำให้ ฝึกฝนแก้ไข จัดการบริหารแต่ว่า เหนื่อยอยู่คนเดียวถ้าไพ่ใบอื่นเนี่ย มีคนมาช่วยวุ่นวายก็จริงแต่นี่เหนื่อยอยู่คนเดียวถือไม้อันนึงก็คอยจิ้มกับไม้อันอื่น น่าจะรู้สึกว่ามีหน้าที่ความรับผิดชอบที่มันเยอะเกินหน้าที่เรา เราก็ต้องลงไปช่วยแต่ข้อดีคือเราไปช่วยได้จัดการได้เหนื่อยหน่อยนะฮะแล้วก็ งานเดินหน้าการเรียนเดินหน้าฮะ เหนื่อยหน่อยอื่นๆหน่อย วันเสาร์ โอ้ย ท่านที่เกิดวันเสาร์ฮะ Devil ฮะ Devil เป็นเรื่อง มืดๆทุกคนอาจจะตกใจนะฮะแต่ไม่ Devil เป็นแค่ไพ่ที่คู่กับ Lover เฉยๆเป็นด้านตรงข้ามเฉยๆข้าม ข้ามเฉยๆ ถ้าน่ากลัวเนี่ยไพ่เตือนอยู่แค่สามใบฮะจะมี Hangman มี Death แล้วก็มี Tower สามใบฮะอันนั้นน่ากลัวนี่ไม่ค่อยน่ากลัวฮะ อ่า Devil ตรงข้ามกับ Lover Devil เป็นเรื่องความ หลงไหล ความ ไม่ใช่ดึงดูดอะเขาเรียกว่า เอ่องมงายหมกมุ่นแล้วกันอืม เป็นความเทาๆ เออในทางหนึ่งก็ใครทำอะไรที่มันแบบเทาๆอยู่เนี่ย อาจจะ work สำหรับคุณอืมแต่ใครที่แบบ ทำอะไรแล้วตรงไปตรงมาทำแล้ว แฟร์ๆใสๆเนี่ย ช่วงนี้ให้ระวังอ่ามันจะมีแบบ โอกาสหรือความคิดหรือจังหวะอะไรที่ทำให้คุณแบบ เฮ้ย โกงนิดไหม tricky นิดนึงไหมไม่เป็นไรมั้งหรืออะไรเงี้ยอันนี้ให้ระวังมันจะเกิดปัญหานะฮะหรือว่าใครทำอะไรอยู่แล้ว จมปักกับมันอย่างเดียวเลยอะแล้วเริ่มรู้สึกอึนท้อเหนื่อยแล้ว ออกมาไม่ได้อะไรเงี้ย ให้หยุดก่อนให้หยุดแล้วถอยออกมานะฮะตั้งสติก่อนแล้วค่อยทำใหม่เพราะว่า บางทีแบบทำอะไรเยอะไป มันดึงมันดูดเราเข้าไปอะไรเงี้ยแล้วเราออกมาไม่ได้เราก็แบบ ปวดทั้งกายทั้งใจเครียดทั้งกายทั้งใจอยู่นะฮะ ถอยออกมาหน่อยสัปดาห์นี้รวมๆอื่นๆแต่ว่าเดี๋ยวก็ดีขึ้น อะไรมั่งละพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์สิฮะ อาทิตย์ดีนะฮะเก้าเหรียญเลย เหรียญเป็นเรื่องเงินฮะโชคลาภ เก้าเหรียญเนี่ยดีถึงขั้นที่ว่าถึงจะไม่ใช่ major นะ มันดีทั้งแบบ สบายใจด้วยเงินอาจจะพูดถึงเรื่อง ความอิ่มหนำสำราญความสุขทางภายนอกภายในสุขกายสุขใจ อ่าเงินพอใช้เงินมารายได้มาโชคลาภมา อ่าเงินที่ทำอยู่ก็เพิ่มขึ้นแล้วได้เอาไปถึงเวลาได้ใช้จ่ายอาจจะใกล้ปีใหม่ปาร์ตี้ พบปะทุกคนอะไรเงี้ยอืม มันเป็นเรื่องความสมบูรณ์อ่ะอันนี้เป็นเรื่องความสมบูรณ์แต่เป็นเรื่องรูปเพศหญิงมีนกมีเหรียญอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยอืม นะฮะดีหมดดีทุกอย่างเลยโชครับโชคปีใหม่วันจันทร์เนี่ยฮะ อ้าวหมองงเลยหมอเกิดวันจันทร์ด้วย ดาบไม่ค่อยออกแล้วมาออกที่หมอเนี่ยหกไหมเนี่ย สองสี่หก ตาก็สายตายาวแล้วไงใบมันเล็กนะจริงๆซื้อสำหรับผมนี่คือแบบจัมโบ้เห็นไหมฮะ เราไปซื้อมินิมาทำไม หก ดาบนี่เป็นเรื่องความเครียดความคิดนะฮะ ดาบหกเนี่ยเยอะ ข้อดีอย่างเดียวของใบนี้คือ เราแจวอยู่ข้างหลัง แสดงว่าเราสามารถ control มันได้อยู่ถึงตอนนี้อาจจะแบบ ตึงๆไม่อยากใช้อื่นละตึงๆเพราะว่า คนบนเรือก็หันหน้าหนีเราแล้วดาบมันยังปักบนเรืออีกก็ไม่รู้มันน้ำจะรั่วหรืออะไรแต่ว่า เราอะ แจวอยู่ข้างหลังคัดท้ายแสดงว่าเรา control มันได้ สัปดาห์นี้อาจจะแบบตึงมือไปหน่อยแต่ว่า น่าจะจัดการได้ ถ้าดาบเยอะหรือไม้เยอะหรืออะไรเงี้ยขอให้ ใช้คำแนะนำคือค่อยๆดูไปทีละเล่มค่อยๆถอนไปทีละเล่มนะฮะแล้วมันจะ work กว่าตอนนี้ถ้าดูทั้งหกแล้วมัน วุ่นวายเรื่องมันใหญ่ไปหน่อย ใจเย็นสัปดาห์หน้าดีอังคารนะ ไม่ออกมืดกันหมดเลยสัปดาห์นี้แปด ถ้วยเนี่ยเป็นเรื่องความรักนะฮะความสัมพันธ์นะฮะ connection นะฮะ แปดเนี่ยเยอะถ้วยตั้งอยู่ก็ดีแล้วก็ เขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมรอบๆตัวคุณดีคนพร้อมจะช่วยเหลือแล้วก็ทุกคนก็พร้อมจะ จะจะ connect ด้วยอ่ะเอ่อปัญหาหรืออะไรก็มีคนช่วยช่วยแก้ไขแต่ว่าตอนนี้คุณอ่ะไม่ได้ไม่ได้รับความช่วยเหลือไม่ต้องการความช่วยเหลือคุณไม่มองคุณไม่สนใจเลยถ้วยตั้งอยู่ดีแต่ว่าคุณก็เลือกที่แบบหันไปคนเดียวเนี้ยคำแนะนำเนี่ย ก็คือไม่เป็นไรสัปดาห์นี้รู้สึกว่าอยากจะอยู่คนเดียวนิ่งๆก่อนเงียบๆก่อนเนี่ยแต่ว่า บรรยากาศรอบๆไม่มีปัญหานะฮะตอนนี้เราอาจจะเครียดคนเดียวมากเกินไปเองเออให้ใจเย็นแล้วลองหยุดแล้วก็ลองมองรอบๆตัว อ่าน่าจะมีทางแก้ปัญหาโดยช่วยทั้งเรื่องสภาพแวดล้อมการงานความรักนู่นนี่นั่นด้วยนะฮะแล้วก็แบบความเครียดภายในใจด้วย พุธไหมสุดท้ายละ
ที่อะไรเนี่ย
โอ้ใบนี้ก็ไม่ค่อยออกนะฮะ
อยู่
Hierophant เนี่ยเป็น
ร้องเพลงนี้ทำไมวะ
อ่าเขาเรียกว่าสังฆราชสังฆราชไพ่สังฆราชนี่เป็นเรื่อง
เสียงไม่เข้าใช่ไหม
ความนิ่งอยู่ในที่ตั้งความแบบ เอ่อ
อยู่ดีๆก็ร้องนี่กูก็เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
การแบบควบคุมได้จัดการได้อ่าอาจจะไม่เหมือน King Queen เท่าไหร่แต่ว่า สังฆราชเนี่ยเป็นผู้นำเหมือนกันในการจัดการวางแผนบริหารนะฮะก็ ดีตรงที่เราอาจจะไม่เครียดมากสงบนิ่งนู่นนี่นั่นแต่ว่า ถ้าสังฆราชผมแนะนำว่าถ้าสมมติมีปัญหาหรือมีเรื่องอะไรวุ่นวายเนี่ยให้ลองบริหารโดยการหาคนอื่นหาผู้ช่วยลูกน้องเพื่อนหรืออะไรเงี้ยที่เขาถนัดในแต่ละทางเนี่ย ทำทำแทนเรา
เดี๋ยว
จะดีกว่า
วันนี้เล่นกี่นาทีเนี่ย
ที่เราจะไปลงมือเต็มที่
สี่ห้า
นะฮะเราลงมืออาจจะแบบไม่ work สังฆราชอาจจะหมายถึงแบบอยู่ในที่ตั้งตำแหน่งแล้วค่อย
หรือว่าเฮ้ยทำไมเหลือเพลงน้อย
ค่อยนี่ค่อยจัดการดีกว่าแบ่งหน้าที่ให้คนอื่นทำแล้วเราเป็นผู้วางแผนน่าจะ work กว่านะฮะ ประมาณนี้หมดแล้วฮะสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ฮะก็ สับตะไคร้
อยากอยู่คนเดี
แล้วก็
ยว
สับเอ่อนะสับตะไคร้แล้วก็
อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า
เอ่อกดกระดิ่งให้ด้วย
คนเดียวลำพัง
ประมาณนี้ฮะ แล้วก็
ให้ลอยลา
ติดตามกันใหม่ไปตัดเอาแล้วกันตรงนี้
มันเจือจาง
บายบาย
ให้ใจมันดีกว่านี้บ้าง
อันนี้เดี๋ยวต้องให้เขาใช้ไหม